ในเส้นทางการตื่นรู้ เราทุกคนย่อมเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่า เราไม่เหมือนโลกภายนอก เหมือนหัวใจเต้นช้ากว่าจังหวะเร่งรีบของสังคม เหมือนเราหายใจในจังหวะที่แตกต่างจากกระแสความนิยมที่หมุนวนรอบตัว ความรู้สึกเช่นนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดหรือความบกพร่อง หากแต่เป็นสัญญาณว่า จิตวิญญาณกำลังขยับเข้าสู่คลื่นความถี่ใหม่ที่สงบกว่า ลึกกว่า และแท้จริงกว่า คลิปเสียงบทความนี้จึงเปรียบเสมือนแสงเล็กๆ ที่จะพาเธอสำรวจความหมายของความไม่สอดคล้อง ทำความเข้าใจเหตุที่เกิดขึ้น พร้อมแนวทางปฏิบัติที่จะช่วยให้เธอยืนอยู่บนความจริงของตนเองอย่างสง่างาม ท่ามกลางกระแสความถี่ของสังคม ที่ไม่สอดคล้องกับจิตสำนึก และคลื่นความถี่ของเรา ทักทายเพื่อนๆ ครอบครัวจิตวิญญาณที่รัก ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางของจิตวิญญาณผ่านการตระหนักรู้ สำหรับเนื้อหาวันนี้มีชื่อว่า เมื่อลมหายใจของโลกไม่ตรงกับลมหายใจของเธอ ความไม่สอดคล้องระหว่างกระแสความนิยมกับระดับจิตสำนึก When the world's pulse doesn't match yours, discrepancy between popular currents and true consciousness. เธอที่รัก เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวดูไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เธอรู้สึกจากข้างใน นั่นไม่ใช่ความบกพร่องของเธอ แต่คือสัญญาณว่าจิตวิญญาณกำลังเดินทางกลับบ้าน ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร้าใจภายนอกและวังวนของการเรียกร้องความสนใจ เธอกำลังยืนอยู่บนคลื่นความถี่ที่ต่างออกไป นิ่งกว่า ลึกกว่า และแท้ด้วยสัจจะความจริงเป็นนิรันดร์ บทความนี้จะชี้ให้เห็นสาเหตุ ทำความเข้าใจเหตุการณ์ และเสนอแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อให้เธอยืนบนความจริงของตนเองอย่างสง่างาม เธอคงสงสัยว่าทำไมความไม่สอดคล้องจึงเกิดขึ้น ที่รัก ความต่างของมิติการรับรู้ มนุษย์ส่วนใหญ่ยังยึดติดกับความตื่นเต้นภายนอก เช่น ข่าวลือ แฟนตาซี ปรากฏการณ์ลี้ลับ เพราะมันกระตุ้นอารมณ์ได้ง่าย ส่วนผู้ที่ตื่นรู้แล้วจะสำรวจชั้นลึกของจิตสำนึก ซึ่งไม่ต้องการความเร้าใจ แต่ต้องการความจริงภายใน การทำงานของสนามบทเรียน ปรากฏการณ์อย่างเอเลี่ยน มิติ หรือเรื่องลี้ลับมักจะเป็นแผ่นสะท้อนของเงาในจิตใจมนุษย์มากกว่าจะเป็นคำตอบขั้นสุดท้าย ผู้ใคร่ครวญลึกจะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นด่าน ไม่ใช่ปลายทาง รวมถึงจากแรงกดดันของกระแสสังคมและความนิยม สังคมให้รางวัลกับสิ่งที่ดังและน่าตื่นเต้นทำให้การลดระดับการรับรู้เป็นทางลัดที่ได้คำชม แต่มันมีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งเป็นการแลกด้วยพลังแก่นแท้ของวิญญาณ เรื่องราวคือบททดสอบของการบูรณาการ ความไม่สอดคล้องคือการทดสอบ จะลดความถี่เพื่อล้อกับโลกหรือนำความถี่แท้ของตนเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นศิลป์ แล้วเธอควรเลือกทางเดินอย่างไร แนวทางและการตัดสินใจ อันดับแรกเธอยอมรับความจริงก่อน ยอมรับว่าการโดดเดี่ยวชั่วคราวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ไม่ใช่ความล้มเหลว แยกแยะระหว่างบทเรียนกับเป้าหมาย ถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่เธอสนใจกำลังพาเธอให้ลึกขึ้น หรือแค่ให้ความตื่นเต้นชั่วคราว ตั้งจุดยืนของพลังงาน ปฏิญาณจิตชัดว่าไม่ลดความถี่ของตนเองเพื่อแลกกับคำชมคะแนนนิยมภายนอก ให้การปรากฏตัวของเธอเป็นการเตือนว่าเสียงที่แท้จริงยังมีอยู่ เลือกการสื่อสารที่ตรงจากข้างในที่ปรากฏและอ่อนโยน พูดด้วยความจริงแต่มีเมตตา พลังงานของคำจะเชื่อมคนที่พร้อม และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ใครว่าฉันผ่านแล้ว บูรณาการในชีวิตประจำวัน นี่คือศิลปะ ทำงาน ทำความรัก ดูแลชีวิตประจำวันด้วยความนิ่ง รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ แทนที่จะหนีเข้าสู่เรื่องราวภายนอก แนวปฏิบัติประจำวัน การสังเกต สิบ นาที Morning and evening นั่งนิ่ง หายใจสบาย สังเกตความคิด ความรู้สึก และเคลื่อนพลังงานที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน การตั้งคำถามเชิงตัวตน โจนา prompt วันนี้อะไรทำให้ฉันอยากลดความถี่ของตัวเอง เพราะอะไร เขียน ห้า นาทีแล้วเผาทิ้งหรือปล่อยลงพื้น และเส้นประสาท คลื่นใจ grounding ritual สัมผัสพื้น พูดว่า ฉันยืนอยู่ในความจริงของฉันสามครั้ง แล้วทำการกระจายพลังในกิจวัตรเล็กน้อย เช่นเทน้ำ ดับเทียน ทำอาหารอย่างมีสติ ตั้งขอบเขตพลังงาน energetic boundaries เรียนรู้พูดว่าไม่ด้วยความสง่างาม และยกเลิกการมีส่วนร่วมกับการพูดคุยที่ต้องลากเธอลง เลือกกลุ่มผู้สอดคล้อง Resonance Circle หาหรือสร้างวงผู้คนที่มีระดับจิตสำนึกความถี่ใกล้เคียง เพื่อเติมพลังและแลกเปลี่ยนอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ไม่ปฏิเสธ เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก ภาษาพลังที่ใช้สื่อสารกับโลกควรหลีกเลี่ยงการอธิบายที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง สื่อสารด้วยประสบการณ์ เช่น ฉันรู้สึกว่าสำหรับฉันเป็นแบบนี้ ภาษาที่เป็นกลางและคำเชิญสำหรับผู้ที่รู้สึกสะท้อน ให้ความสำคัญกับคุณภาพของพลังงานในคำพูดมากกว่าความยาวหรือความดังของข้อความ จำไว้ว่าตัวเธอได้เดินทางมาไกลแล้ว ไกลเกินกว่าจะถอยหลัง อย่าลดความถี่ของเธอเพื่อให้ใครสบายใจ ในความโดดเดี่ยวชั่วคราว มีการล้างและการจัดระเบียบอยู่ เมื่อเธอยืนอยู่ในความจริง เสียงของเธอจะเป็นแม่เหล็กแก่ผู้ที่กำลังหาทางกลับบ้านเช่นกัน กล่าวคำยืนยันกับตัวเองสั้นๆว่า ฉันยืนอยู่ในคลื่นความถี่ของความจริงของฉัน สงบ สุขุม และพร้อม รับการบูรณาการในโลกนี้ นี่บททดสอบของผู้ทำงานแสง ว่าจะเลือกลดตัวเองเพื่อให้คนชอบ หรือพาใจตัวเองให้อินเรื่องราวบนโลกนี้ หรือยืนอยู่บนความจริงแม้จะโดดเดี่ยว ถึงแม้ว่าโลกนี้จะเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่แล้วก็ตาม แต่กระแสคลื่นพลังงานของโลกเก่ายังคงตกค้างอยู่ ที่รัก เมื่อโลกต้องการความตื่นเต้น แต่หัวใจของเธอต้องการความจริง นั่นไม่ใช่ความผิด แต่เป็นการเรียกให้เลือกยืนบนความรู้สึกแท้ของเธอ ทำชีวิตให้เป็นศิลปะของการบูรณาการ แล้วแสงของเธอจะดึงผู้ที่พร้อมจะกลับบ้าน แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ความเข้าใจเพียงอย่างเดียวไม่พอ เธอต้องแปรเปลี่ยนมันเป็นการปฏิบัติเล็กๆ ในแต่ละวัน เพื่อฝึกจิตให้มั่นคงอยู่ในความจริง และหากเธอกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว โปรดจำไว้ว่า เสียงลมหายใจของเธอไม่เคยสูญหาย มันกำลังประสานกับจักรวาลในรูปแบบที่โลกภายนอกยังไม่อาจได้ยิน แต่จิตวิญญาณทั้งหลายที่กำลังกลับบ้านจะได้ยินมันเสมอ ขอบคุณที่ยังคงยืนอยู่ในแสง ขอให้แสงของสติส่องทางจิตวิญญาณของเธอ ให้ก้าวย่างทุกก้าวย่างเป็นท่วงทำนองแห่งความจริง ขอให้ความเงียบสงัดภายในกลายเป็นดวงดาวที่ไม่ดับสูญ ชี้นำเธอให้รู้ว่า แท้จริงแล้ว เธอคือจักรวาลที่หายใจอยู่ในตนเอง เราจะพบกันใหม่ในตอนหน้าจากรายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล ด้วยรัก สวัสดี ในเส้น